วิธีการเชื่อมต่อจอยกับ iOS นะครับ iPhone iPad ทั้งหลายแหล่นะครับ อันนี้ มันจะใช้ได้กับเวอร์ชัน iOS เวอร์ชัน13 ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันตอนนี้ผมอัพมาอยู่ที่เวอร์ชัน 14.2 นะครับ ถ้าเกิดจะใช้จอยเล่นเนี่ยต้องเป็นเวอร์ชัน13 ขึ้นไป 13 14 15 อะไรเงี้ย แล้วก็จุดก็แล้วแต่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนนะครับ แต่ขั้นต่ำก็คือต้อง 13 ขึ้นไปใช้ได้นะครับ วิธีการ ใช้งานก็ง่ายๆเลยครับ ก็ไปกดที่บลูทูธนะครับ เตรียมบลูทูธรอไว้ครับ เชื่อมต่อจอยแล้วก็กด ที่ B แล้วก็กด Home พร้อมกันนะครับ รอจนไฟมันกระพริบรัวแบบนี้ ครับ แล้วก็ไปค้นหาบลูทูธ มันจะขึ้น Wireless Controller มาครับ แล้วก็เชื่อมต่อ ตอนแรกก็จะรอช้าสักนิดหนึ่ง พอติดแล้วไฟก็จะค้างแบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นที่ว่าเชื่อมต่ออยู่แบบนี้ เราก็สามารถเข้าเล่นเกมได้เลยครับ เลยไม่ต้องไปโหลดแอปหรือตั้งค่าใดๆนะครับ มัน support โดยตรงครับสำหรับ จอยแบบนี้นะครับ นี่เราจะลอง ถ้าอยากรู้ว่าเกมไหนมันรองรับบ้างเนี่ยเราก็เข้าไปดูที่ แอปที่ชื่อว่า Controller นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อเกมที่ สามารถเล่นจอยได้นะครับ ที่ Apple ผลิตมาให้ใช้จอยนะครับ ก็จะเป็นพวกนี้ ก็จะมีแก่หลายเกมอยู่ มีพวก Ark Survivor แล้วก็ Contra อะไรพวกนี้แล้วก็เกมต่อสู้ มีหลายเกม เลือกดูเอานะครับ พวกนี้ เพราะงานใช้งานง่ายๆอยู่แล้ว สมมติเราเล่น King of Fighter ตัวนี้ โฆษณา นี่ก็จะกดได้เลยครับ กดได้ตามปุ่มที่ลงไว้ ที่เกมมันตั้งไว้ว่าใช้ปุ่มไหนปุ่มไหน แล้วก็กดใช้งานเล่นเกมได้เลย ก็แบบนี้นะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆ แค่เชื่อมต่อแล้วก็เล่นได้เลย ไม่ต้องทำอะไรมากสำหรับเวอร์ชัน13 ขึ้นไปนะครับ iOS 13 ขึ้นไป